คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดแต่รายเลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขดาวพระศุกร์เลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขดาวพระศุกร์ให้เลขแปดกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้แปดศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้แปดศูนย์ออกแปดศูนย์ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคำต่อชีพจรเลขงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชีพจรเลขให้เลขห้ากับเลขเก้าชื่อสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ศูนย์ห้า หกห้า แปดห้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า แปดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชีพจรเลขให้หนึ่งเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ชีพจรเลขจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อคำต่อสมการเลขเด่นงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสมการเลขเด่นให้เลขศูนย์เลขหก เลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดถ้าเลขสามมันก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสมการเลขเด่นให้เจ็ดหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้สมการเลขเด่นจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคำตอบฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฟันธงเลขออนไลน์ให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้าเลขศูนย์เลขหกเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดถ้าเลขหกมันจะมีหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปด เก้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ หนึ่ง เจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งเจ็ดออกหนึ่งเจ็ดถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์จะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบรหัสล็อกเลขลับงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรหัสล็อกเลขลับให้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามชื่อสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารหัสล็อกเลขลับให้แปดศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้แปดศูนย์ออกแปดศูนย์ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้รหัสล็อกเลขลับยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบผังเลขเด็ดงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผังเลขเด็ดให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขหกเลขสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดให้เลขแปดกับเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้เลขแปดกับเลขศูนย์เลขแปดเข้าหลักสิบเลขศูนย์เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ผังเลขเด็ดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบปราสาทเพชรพันล้านงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปราสาทเพชรพันล้านให้เลขสองเลขศูนย์เลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาจะมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เก้าถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปราสาทเพชรพันล้านให้หนึ่ง สี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่ หนึ่ง เจ็ดให้หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ปราสาทเพชรพันล้านจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอนเลขลับกุดแตกงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขลับกุดแตกให้เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ด สอง เจ็ด สามถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปด ศูนย์ แปด หนึ่งถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สอง เก้า หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขลับกุแตกให้ สี่ หนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่ หนึ่ง เจ็ดให้สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขลับกุแตกจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำตอบอุดมทรัพย์งวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุดมทรัพย์ให้เลขห้าเลขสองเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งถ้าเลขสองมาจะมีสองเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสาม หกเจ็ด หกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดมทรัพย์ให้หนึ่งสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อุดมทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอบลอตเตอรี่ชี้โชคงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขเก้าเลขห้าเลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดถ้าเลขสองมาจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่ชี้โชคให้เลขแปดกับเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้เลขแปดกับเลขศูนย์เลขแปดเข้าหลักสิบเลขศูนย์เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้ลอตเตอรี่ชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อเส้นทางช้างเผือกงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางช้างเผือกให้เลขห้าเลขเจ็ดเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหกถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามหก สามเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางช้างเผือกให้เลขสี่กับเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดให้เลขสี่กับเลขหนึ่งเลขสี่เข้าหลักร้อยเลขหนึ่งเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันต่อว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตอนเลขเด็ดจากถ้ำนาคางวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้เลขแปดกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดเก้า แปดสี่ ศูนย์แปด สามแปด เจ็ดแปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสี่ ศูนย์ห้า สามห้า เจ็ดห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดจากถ้ำนาคาให้เลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้เลขศูนย์เลขศูนย์เข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดจากถ้ำนาคายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อฟ้าบันดาลทรัพย์งวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลขสี่กับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ ห้า สี่ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกสี่ หนึ่ง เจ็ดให้เลขเจ็ดเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่ออยากรวยงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากรวยให้เลขสี่กับเลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอยากรวยให้เลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกแปดศูนย์ให้เลขแปดเลขแปดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันต่อว่างวดนี้อยากรวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนคำต่อรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขแปดกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปด หก แปด เก้าถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำตัวเทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทพคำนวณเลข วี ไอ พี ให้เลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ดชุดสามตัวให้ สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สี่ แปด สอง สาม เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้เทพคำนวณเลข วี ไอ พี จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อสุดติ่งกระดิ่งทองงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดติ่งกระดิ่งทองให้เลขสี่เลขศูนย์เลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ แปดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ หกถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม เจ็ด สาม เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดเขาไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุดติ่งกระดิ่งทองจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิทธิ์ครูบาบุญชุ่มให้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ศิษย์ครูบาบุญชุ่มจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ชุดทอง สองห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งสำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ